โอเคนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ผมโยชินะครับ วันนี้ผมจะมาทำ Ice Bucket นะครับผมนะ เนื่องจากว่าเราโดนท้าจาก 3 ท่านนี้ครับผม ไปชมกันเลยครับ
ซึ่งบุคคลที่ผมจะท้าบุคคลที่หนึ่งนะ YOSHI HIKARU ครับ
ทำไมต้องกลัวคนแรก
คนแรก
นะคนแรกอีกแล้ว
สุดหล่อของเราสุดเค้กของเรา YOSHI HIKARU
เฮ้ยจะ
โอเคนะครับสำหรับคนที่สองนะฮะ
เย่คนที่สองโว้ย
ก็คือพี่โย YOSHI HIKARU นั่นเองนะครับ
เฮ้ยจะ
ได้ข่าวพี่เป็นแมวใช่ไหมครับโอเคครับผมอยากเห็นแมวเปียกครับแมวเปียกน้ำและน้ำเย็นบรือด้วยนะครับโอเคนะก็ทำให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับโอเค
ชิบหายแล้ว
เป็นไงครับ โดนท้าไปแล้วครับ เราได้ทำเวอร์ชัน Facebook ไปแล้วนะฮะไอ้เต้นผมก็ปรับตามจางเลยนะฮะ เราได้ทำ อีกเวอร์ชันหนึ่งไปแล้วคือ Facebook นะฮะ เราได้ทำไปแล้วนะฮะ วันนี้ครับผมมาในแบบเวอร์ชัน YouTube นะครับ อยากจะรู้ว่าไอ้แคมเปญ Ice Bucket มันคืออะไรครับ ง่ายๆสั้นๆเลยครับนะฮะ Ice Bucket คือโครงการที่ ALS ถูกเปล่าไม่รู้หรือเปล่านะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะเป็นโครงการที่ให้เราเป็นจัดแคมเปญที่ให้เรา บริจาคเงินเข้ากองทุนไปที่ผู้ป่วยเป็นโรคกระดูกกล้ามเนื้ออ่อนไอ้พวก โรคกล้ามเนื้ออ่อนนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งแคมเปญนี้นะครับผมนะฮะเราสามารถรับคำท้าหรือเราจะไม่ทำแบบ Ice Bucket ก็ได้นะฮะเพราะว่าคุณจะบริจาคอย่างเดียวก็ได้ หรือคุณจะแบบว่าอยากรู้ว่าคนที่เป็นป่วยทุยคนที่ทุย ทุย คนที่ป่วยเป็นโรคเนี่ยเขารู้สึกยังไงครับโดยการที่คุณเอาน้ำแข็งครับ น้ำแข็งกับน้ำผสมกันครับตาเป็นก้อนเลยครับนะฮะคราวนี้ครับไม่ละลายเหมือนคราวก่อนเลยฮะคราวก่อนนี่ละลายเป็นน้ำครับใน Facebook นะฮะแม่งเป็นน้ำแล้วกูเย็นเลยครับผมนะ
เดี๋ยว จำได้ ก่อนถ่ายสองถังไม่ใช่เหรอ สองถังเลย สองถังเหรอ
โอเคครับผมวันนี้เราจะมารับคำท้า3คนนะครับผมนะฮะซึ่งไอ้2คนนั้นที่ผมรับไปโดนไปแล้วแต่มาอีกคนนึงนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะก็อย่างที่เห็นตามคลิปนะฮะโอเค เริ่มกันเลยไหมครับเนื่องจากว่าผมบริจาคไปแล้วนะครับไม่ต้องถามว่าพี่ทำบริจาคหรือเปล่าผมบริจาคไปแล้วนะครับ 3,000 นะครับนะ บ้านกูรวยครับไม่มีอะไรมากครับแต่ เด็กอยู่บ้านจนนะฮะโอเคนะ โอเค วันนี้ครับจะเป็นครั้งสุดท้ายครับที่ผมจะไม่มาออกคลิปนี้นะครับเนื่องจากว่าน้ำแข็งเนี่ยนะ มันมาเป็นก้อนเลยครับมันไม่ได้มาเป็นก้อนเดียวนะมันหลายก้อนกันเลยทีเดียวนะฮะไม่ได้มาเป็นแบบก้อนเดียวสองก้อนใหญ่ๆเนี่ยแม่งมาเป็นหลายก้อนเลย คลิปหาย โอเคครับผมนะวันนี้ก็ เอาไงดีอะมาเป็นขันนี่ครับทุกคนนะ หาผมมาอาจจะกากดูมาเป็นขันที่ผมใช้สำหรับในการกินน้ำโดยเฉพาะนี่คือถังนึงที่ผมกินน้ำมันหนึ่งนะ รักมาก I love you นะแต่ว่าเราต้องทำอย่างนี้นะฮะก็ ตื่นเต้นนะ คุณก็ตื่นเต้นแบบผมใช่ไหมครับ คุณก็ตื่นเต้นใช่ไหมครับ ผมไม่ตื่นเต้นหรอกครับผมหนาวครับหนาวมือเนี่ยแม่เอามือไปจุ่มน้ำแข็งเมื่อกี้เนี่ยกูหนาวเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ฮะมันก็เริ่มละลายแล้วครับ ดูฮะ นี่คือน้ำแข็ง10 บาทตาม ร้านสาขาทั่วไปนะ ถ้าตามเซเว่นเนี่ยนะฮะมันไม่ได้มาเป็นเม็ดอย่างนี้ครับมันมาหลายเม็ดกันเลยทีเดียวเลยครับมาเป็นถุงแล้วมาหลายเม็ดติดๆเลยฮะ แน่นอนว่าผมไม่ตายเพราะน้ำครับผมจะตายเพราะไอ้น้ำแข็งนี่แหละฮะก็เป็นการบอกลาครั้งสุดท้ายนะครับ โอ้ย เอาละเว้ยเอาเลย โอเค โอเค โอเค
Fatality.
โอ้ โหเจ็บโอ้ยเพลงโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ็บมาก โอ้ โอ้ย จะโผล่อะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ ไม่มีครั้งที่สามนะครับถ้ามีครั้งที่สามนะครับ กูก็ทำอีกนะครับ โอเคงั้นก็แคมเปญนี้ผมจะไม่ท้าต่อนะครับนะเพราะว่าผมจะไม่บอกว่าจะท้าใครต่อเอาไว้เจอกันในคลิปนะครับผมจะขึ้นเป็นรูปให้ด้านล่างนี้หรือคุณอยากบริจาคเงินให้กับกองทุนนี้นะครับก็ไปที่บริจาคด้านล่างนี้เลยแฟบไปเลยนะครับผมนะเอาเลยครับผม โอเคครับผมนะแล้วก็เป็นผมไปก่อนเลยครับผมไม่เอาก่อนน่าจะเป็นผมสวัสดีครับผม